มาพี่น้อง
น่ะลืมใส่ปลา ลืมใส่ปลาค่ะ อืมค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจพากินพาเที่ยวอาหารอีสานครับผมพาลงมาที่ร้านจันทร์ดารา อำเภอโขงเจียมครับ ตั้งอยู่ ที่ตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมทางลงจะเป็นทางที่ชันๆหน่อยนะครับคุณลูกค้าที่ จะมานั่งทานอาหารมากินอาหารร้านนี้ก็อย่าเพิ่งเมามานะครับผมเพราะว่าทางลงค่อนข้างที่จะชันมากเลยนะครับผมนะ หลายชั้นครับ เป็นทางลงที่คดเคี้ยวมากเลยครับ ตอนขึ้นไปนี่ขึ้นได้ครับขึ้นได้ แต่ว่าถ้าเมามานี่สงสัยจะกลิ้งลงนะครับ <laughs> เพราะมันชันมากเลยครับผม ฝั่งนี้เป็นฝั่งของแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งแม่น้ำมูลครับ ฝั่งแม่น้ำมูลของฝั่งอำเภอโขงเจียม เมนูแนะนำ signature ของร้านนี้นะครับ จะเป็นเมี่ยงปลานะครับโอ้เมี่ยงปลาสมุนไพรครับผักทรงเครื่องครับแน่นเอียดเลยครับผม แล้วก็มีต้มปลาเคิงครับใส่ผักกระแยงครับกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีกุ้งฝอยแพครับออเดิร์ฟเขาจะมาเป็นข้าวเกรียบนะครับ ฝั่งนี้จะติดกับ แม่น้ำมูลครับแม่น้ำมูลบรรยากาศยามค่ำคืนยามเย็นน่าจะสวยกว่าตอนที่เรามาตอนกลางวันมากเลยนะครับผม แม่น้ำเริ่มไหลเอื่อยๆครับลมบรรยากาศลมเย็นๆครับ